เครื่องอะไรนะคะตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะยังไม่มีนะคะซึ่งทำให้การตากแดดเนี่ยนะคะการอุปกรณ์ต้องการที่จะ ทำ อะไรนะ <laughs> ดอกไม้จันทร์นะซึ่งถ้าเรามีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะทำให้การทำงานเหล่านี้ค่ะเป็นข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำเป็นรายงานในการพัฒนาในครั้งต่อไปนะคะหนูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะพี่หนิงเรียนเชิญด้านนี้ค่ะ หนูอาจารย์ดร.รัชนิดาค่ะและอันนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยของเราค่ะส่วนของหนูนะคะเป็นอาจารย์ทางด้านโลจิสติกส์ดิฉันขอกราบเรียนว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์3ประการอันแรกก็คือเพื่อมูลค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะอันที่3เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการตลาดของสินค้าที่พัฒนาขึ้นค่ะกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาในครั้งนี้คือ5คนค่ะโดยกิจกรรมภายใต้โครงการมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการฝึกปฏิบัติจริง
ตรีอำเภอบ้านคานะครับท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านร่องเจริญ ท่านมา ร่วมโครงการนะฮะแล้วก็เป็นประธานเปิดโครงการ เพิ่มมาเสียเวลานะในการปฏิบัติภารกิจของท่านนะฮะมาให้ความรู้กับพวกเราคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับนะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ ในพื้นที่ตัวเองนะครับที่การได้รับความสนใจจริงๆเนี่ยสำคัญนะให้ความสำคัญกับหนึ่งเป็นการ เขาเรียกว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะฮะนอกจากจะดูตามสื่อต่างๆบางคนก็มีความสามารถในการดู YouTube แล้วก็ทำได้นะฮะแต่บางคนก็ทำไม่ได้นะทำไม่ได้แต่เนี้ยเราเริ่มจากพื้นฐานนะครับพื้นฐานคือรู้วัตถุดิบรู้ความเป็นมาเป็นไปของมันเนี่ยทำให้เราเกิดความแตกต่างมันก็ต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะครับผมว่ากาบกล้วยเนี่ย มันก็มีหลายที่นะที่ทำแต่ของเราเนี่ยแบรนด์เราก็ต้องกาบกล้วย พันธุ์ตะนาวศรีนะ บอกว่าถึงจะกล้วยกล้วยเหมือนกันแหละไอ้กล้วยโพธารามกล้วยบางตะโนดนั่นก็เรื่องของเขามันต้องกล้วยตะนาวศรีนะถ้าเกิดตะนาวศรีหมดเดี๋ยวจะเอาจากโพธารามมาให้ นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ ติดต่อกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนการตลาดก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง บางคนชอบอย่างนี้แหละ ไปขายที่ไหนยังไม่ทันปลูกเลย ยังไม่ทันได้ผลิตภัณฑ์เลยอย่างเงี้ยชอบคิดกันไปแนวนั้นผมว่าไม่ปลูกไว้ก่อนนะครับ ผมก็ปลูกมา15 ปีนี้ยกตัวอย่างนะให้ฟังคำๆ โค่นไป8 ต้นด้วยความภูมิใจ อันนี้นะครับแต่ก็ตั้งเป้าไว้นะว่าถ้าปลูกสักจะขายต้นละ10,000ปลูกไว้100 กว่าต้นออกเป็นล้านแล้วทีเนี้ย ก็ ว่ากันไปนะครับอย่างเงี้ยเหมือนปลูก ท่านทำให้ได้อย่างนี้กันแล้วกันแล้วไปขายผมก็จะได้วางไว้เปิดแขกมาผมก็ได้ตั้งอย่างเงี้ยนะ อันนี้ที่ไหนนะฮะ
ที่นี่ทำค่ะ
จะปกติตลาดที่อาจารย์ว่าที่ไหนนะ
นี่ว่าจะวางขายตามตลาดออนไลน์แล้วก็จะไปขาย
ที่บอกกันไปอุ้ยผลิตจากที่นี่จากบ้านบึงบ้านคาโอ้ตะนาวศรีเลยนะไม่ใช่กระจอกนี่อะไรเงี้ย มันก็น่าจะไปได้นะครับก็ อย่าไปเรื่องตลาดไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จในการศึกษาในการฝึกปฏิบัติในวันนี้นะครับก็ขอ
กดไลค์หน่อยค่ะ เข้มแข็งหน่อย โอเคค่ะถิ่นของแถบ สวนผึ้งบ้านคานะคะลักษณะเด่นของมันก็คือลำต้นค่อนข้างใหญ่นะคะแม้ว่าตัว
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยค่ะอร่อยเหรออร่อยก็อร่อยค่ะ
อร่อย อันนี้เพิ่มเติมนะ ลูกอร่อยไอ้ตะนาวศรี
กล้วยตะนาวศรีนะคะเราในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ค่ะใช้กล้วยพันธุ์ตะนาวศรีนะคะเนื่องจากว่าเป็นพืชพื้นถิ่นในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมรสชาติของผลเนี่ยก็อร่อยหอมหวานนะคะแตกต่างจากกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปกติทั่วไปนะคะโดยปกติแล้วค่ะเกษตรกรเนี่ยก็จะตัดผลเนี่ยออกไปรับประทานใช่ไหมคะก็จะเหลือนะคะออกมาเป็นเส้นกล้วยซึ่งมีลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเส้นซึ่งเป็นภูมิปัญญาพื้นถิ่นนะคะของพื้นที่นี้อยู่แล้วนะคะพื้นที่นี้นอกจากสามารถใช้ตรงนี้แล้วนะคะเขาก็ยังทอ <laughs> นะคะเดิมนะคะพื้นที่นี้นะคะทอเสื่อเป็นอยู่แล้วแต่ว่าใช้ใยสับปะรดนะคะเราก็แปรรูปใหม่ค่ะโดยมีวิทยากรนะคะก็คือนะคะแล้วก็พี่หนิงค่ะในการที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ออกมานะคะซึ่งมีลักษณะแตกต่างใบไผ่นะคะอันนี้เป็นใบไผ่ตรงค่ะเป็นใบไผ่ตรงนะคะมาย้อมสี
ต้มแล้วออกสีนี้เลย
เราใส่เม็ดสี ที่ใส่ช้อนค่ะนายคะที่ใส่ช้อนนะคะที่รองแก้วนะคะแล้วก็จานรองกระเป๋าใบนี้ค่ะมีบุอยู่ด้านในนะคะมีบุอยู่ด้านในแบบนี้นะคะใบนี้เราขายอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะนี้เราก็เริ่มมีออเดอร์แล้วมีคนสนใจบ้างแล้วนะคะส่วนใบเล็กเนี่ยเราก็ขายอยู่ในราคา 500-700 บาทนะคะ นอกจากนี้ค่ะจากการที่กลุ่มนี้มีฝีมือมากในการทอค่ะ ขออนุญาตนะคะ ก็ทอออกมาเป็นเสื่อลักษณะแบบนี้ซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือนิ่ม นิ่มค่ะนะนิ่มนะคะ นิ่มนะคะแล้วก็มีกลิ่นค่ะซึ่งกลิ่นของกล้วยเนี่ยค่ะช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย นะคะแล้วก็หลับสบายค่ะนะคะมีความหนาเหมาะนะคะสำหรับการนอน นะคะอันนี้จะลักษณะคล้ายๆกับเสื่อญี่ปุ่นเลยค่ะ เสื่อคาตานะ
ที่ว่า หนักเรื่องเสือก็ให้เขาทอเสือไป
ใช่ครับเราทอเสือป้อนให้
ทอเสือป้อนให้ชุดนี้
ให้ชุดเย็บ
หรือชุดทอเสืออาจจะมีความคิด
มีหลายแบบลวดลายค่ะนายหมายถึงว่าลวดลายตรงนี้เราสามารถ
ได้เรื่อยๆได้หลายอย่าง
ให้มันเป็นเพิ่ม
ว่าเขาไม่มีโรงเรือนในการตากซึ่งเขากังวลใจเรื่องของเชื้อรา ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นปีถัดไปในการ
นั้นน่ะไม่ได้ใช้อะไรเลย
เอาไม่ได้ใช้เลย
ใช่ ไม่ได้ใช้ ผมยังบอกเราดูว่าทำไมเรา
รองจานอีก2 อันค่ะนะ
เรียกว่า1ชุด
เรียกว่า1 ชุดค่ะ700 บาท
หนึ่งชุด ทำไมหนึ่งชุดเหมือนกับว่าหนึ่งคู่เพราะ
700 ถ้าเกิด
แต่อันนี้เราอาจจะต้องออกแบบแพคเกจจิ้งแต่ว่าเนื่องจากปีนี้เรายังไม่ได้ มีงบประมาณในการออกแบบแพคเกจจิ้งแบบใส่ แต่ว่าณวันนี้ก็คือให้ตลาดรู้จักเราแล้วก็ขายเบื้องต้นให้ได้
เรามีโฮงของโรงเรียนด้วยถ้ามีออเดอร์เด็กก็จะได้ทอให้ไปด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอาโฮงหนึ่งไปให้กับฝ่ายที่มา
ใช่แล้วเขาสั่งมาแล้วก็บอกเวลาเขา
6 โมง
ก็ลองคำ
เรียนเชิญทุกท่านมานั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธี ทุกท่านนะคะวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะเมื่อวานนี้เราประเมินนะคะความสุขมวลรวมเนี่ยอยู่ในระดับถึง4นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะด้านความปลอดภัยนะคะด้านเศรษฐกิจนะคะโดยจุดที่ต้องพัฒนา
ก็หงายมันขึ้นมาดิ
ได้ ในการหลักสูตรอะ
เบาแล้วนะ เดี๋ยวนามสกุล อกมายัน อายุ
สีขาวมาแล้วก็ยางกล้วยเนี่ย แปะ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 ก็สวยดี
ใช่
ยางกล้วยที่ตั้งไม่ออกนะ
กลุ่มนี้เขาก็ทำแล้วค่ะ นี่ก็ทำให้สวยมากเลยค่ะ
แล้วก็ตาก
ค่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
จอมบึงนะคะ
ติดซักไม่ออกอะยางกล้วยเนี่ย
ดิฉันนางธนัทยา
ติดยางกล้วยนะเศษ
ขั้นตอนแรกนี่ก็คือกรีด กาบกล้วยให้เป็นกล้วยเนี่ย แกะออกทีละกาบนะคะ ทีนี้เราก็มาเอาสองกาบเนี่ยที่แยกจากกันให้มันง่ายขึ้น ทีนี้พอเราแยกปุ๊บเราก็เอาตรงฟอง ตรงกลางนะคะ เอาออกก่อนเพื่อที่เราจะได้เส้นที่บางขึ้น ในการคือเราทอไม่เข้า
จะง่าย
คือหมายถึงว่ามันทำให้ ตานะคะตาในการทอของเสื่อนะคะมันใช้ความระมัดระวัง เพราะว่า เราต้องใช้มีดที่มีความคม นิดนึงนะคะ เพราะว่า เราต้อง กรีดด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าเราใช้มือขึ้น ทีนี้หลังจากที่เราได้เส้นตรงนี้เราก็เอานำเส้นไปตากนะคะ ในการตากนี่ถ้าแดด ที่แบบ แดดมีแดดทั้งวันเราตากเนี่ย ย้อมเส้นกล้วยที่เรากรีดออกมานะคะ
แต่ถ้าเป็น
อันนี้คือตากมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับตากมาแล้วตากมาแล้ว ได้เป็นธรรมชาติอย่างนี้อันนี้ย้อมด้วย สีเหลืองจะเป็นทองกาว
ครับ
ก็จะออกเป็นสีเหลือง
ดอกทองกวาวเนี่ยแหละ
ครับดอกทองกวาวเรามาต้ม
อ๋อ
แล้วก็จะออกเป็นสีเหลืองพอย้อม
ครับ
อันนี้จะเป็นสีเขียวมาจากไผ่ตรงใบไผ่ตรงครับ
ใบมันเหรอ
ครับใบแล้วมาปั่นปั่นแล้วก็มาต้มย้อมได้เลยครับกลายเป็นสีเขียว แต่อันนี้เป็นธรรมชาติ เวลาไปทอแล้วส่วนใหญ่ธรรมชาติจะเป็นสีที่สวยงามมันจะไล่สีของเขาอย่างสวยงามเองครับ
สถานีอยู่ไหน
อันนี้ที่เมื่อวานนำเสนออยากจะมาทำเป็น ดอกไม้จันทร์ก็เป็น เพราะว่าจะเป็น ส่วนหนึ่ง นุ่นเราไปทำเป็นน้ำดง แต่รูป
ตั้งตรงไหนอะบ้านใคร ตั้งโรงเรียน
โรงเรียนเป็นที่บกอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมไปคุยกับสปก
สปก30 ไร่
อยู่ตรงเนี้ยของ
เนี่ยค่ะ จำง่าย
ก็ตากแห้ง
หน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราทำท่าตาก โอเคเก็บออกมาก่อน
แต่ไม่ต้องเก็บ
นี่แห้งแล้วเนาะ
อันนี้แห้งแล้ว อันนี้เพิ่งจะได้เดียว
อ๋อ
ถ้ามันเป็นลายไม้ไผ่จะสวย
ตรงราวนั่นแหละ
จัดเลยลูก
จัดแบแบทำแบแบ ตากแบแบลูกตากเอาดิ เสร็จยัง เอาแม่ไม่เป็นไรค่ะแม่
เลยไปโน้นก็ได้
ประธานสตรีอำเภอเรา
คารี่
อืม
ไม่ต้องใช้สีเคมี
เดี๋ยวลองเดี๋ยวมันอุ่นๆเดี๋ยวมันก็ใช้ได้
มันเริ่มออกแล้วออกสีแล้ว
ออกสีแล้วนะสีเหลืองแล้ว
สีเหลือง
ใช้สีนี่เราใช้สีเคมีแค่แบบ สีเม็ดไอ้สีของเคมีเนี่ยมันจะไม่ได้ดึงสีของสีธรรมชาติออกมาเราก็ต้องอาศัยสีเคมีเนี่ยดึงเม็ดสีของสีธรรมชาติออกมา เพื่อที่จะให้สีตรงนั้นไปเกาะ กับ เส้นกล้วยของ แต่เส้นกล้วยเขาก็มีลักษณะพิเศษเพราะว่ากล้วยเนี่ยเขามียางอยู่แล้วในการ
สีเป็นสีเหลืองครับจากดอกทองกวาวเรา
ซึ่งอัตราส่วนในการย้อม
สีเหลือง
โอ้
ช้อนอธิบายด้วย ดอกต้นทองกวาว
อ๋อดอกทองกวาว เป็นสีธรรมชาติได้เป็นสีแล้วกันเนาะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกกันอย่างนี้
เหรอ
ไม้อย่างนี้
เหรอหนูจะไปปัดโดนมันแค่
มือเดียว
เขาอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เส้นกล้วยลงไป
ต้มนานไหมคะอาจารย์
ไม่นานไป เพราะว่า
อันนี้ต้องต้มนานนิดนึง
ให้เดี๋ยวให้ใส่แล้วก็ม้วนใส่กระม้วนทางลงใส่ ใส่กดลงม้วน
เอาเลยเลยลูกลงเลยลงเลย วิธีการย้อม
ลงอีก
ตรงนั้นก็สอง
ลงอีก ใครกดลง
เอาแช่นานไหมคะอาจารย์
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้
ให้มัน10 นาที
นานค่ะ
10 นาที
10 นาทีอ่ะ10 ถึง 15 นาที
แล้วอาจารย์ก็
ให้เขาดูด
อาจารย์ก็กลับทางนู้นเลยกลับขึ้นมาเลยค่ะอาจารย์
ต้องใช้สองอัน
อุ้ยโทษโทษโทษ
ระวังระวังค่ะ
ต้องใช้สองอัน ช่วยกันคีบ
อาจารย์ก็
ต้องไอ้นี่
แล้วก็ดัน
ต้องไอ้นี่
ใช่มันต้องช่วยสองอัน อันเดียวไม่ได้
ผู้ชำนาญการมีหลาย
แต่กลิ่นมันเห็นไหมคะมันเหมือนหน่อไม้ต้มเลยอะ
ปกติตอนย้อมอะถ้าให้ค่ะ ตอนเราล้างค่ะ
จะได้ไม่เกะกะ
อาจารย์กลับขึ้นไปค่ะ ค่ะกลับให้มันแบบทั่ว
โอ้ยกระมังนี่มันลื่นอาจารย์ร้อนไหมนะ
ๆร้อนไหมร้อนไหมคะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่เหมือน
นี่ท้าตรงนี้เลยเนี่ย
คือถ้าช่างแบบ
ความง่าย
ไม่เป็นไรง่าย
มีหงายกับคว่ำ
เพราะว่าเส้นมันจะ
เส้นมันจะขึ้นจะลง
ขึ้นจะลงอะค่ะ
ให้เส้นมันขัดกัน
ให้เส้นมันขัดกัน
อันนี้เป็น
นี่คน
แต่คนที่ทอให้นะคะเขาทอคนเดียว โดยที่แบบว่าไม้สอดเนี่ยค่ะ ไม้ตรงนี้จะเจาะรูมีรูเล็กค่ะมันจะเป็นรูกลมๆแล้วก็จะเอาเส้นเนี้ยใส่
ใส่ไปในรู
ใครลองไหม
ไปไหมทอคุณแม่
แม่
คุณแม่มากระทบ
นั้นจะแพงมาก
แพงกว่า
บ้านกล้วยเยอะด้วยแม่โอ้โหเรามีกี่อันเนี่ย
มี5 อันไม้อันหนึ่ง
ถ้าเป็นไม้นี่
โครงไม้อันหนึ่งเพราะว่าอยู่ที่บ้าน
เรื่อยๆ
เล่นเขาทำตะไคร้ทำขายอยู่แล้ว แล้วงานตรงนี้เป็นงานที่แบบว่าหลังจากเขาทำงานตรงนั้นค่ะ ซึ่งเราก็อยากให้เขา
สิยาว2 เมตร
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ฟืมตรงนี้ค่ะ เพราะว่า
เราอยากเอากว้างกว่านี้ก็ได้
เซนเราก็ใช้ต้นกล้วยที่เป็นยาว 80 ได้เลยค่ะ อันนี้คือเราตัดตามระยะฟืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราอยากได้ผืนที่เล็กลงมาโดยที่เราไม่ต้องไปตัดตรงนั้นก็คือเราใช้เส้นตรงนี้ค่ะ ย่อลงมา หมายถึงว่าแทนที่เราจะขึงเส้นได้อะทั้งหมดเราไม่ขึง เราขึงแค่ครึ่งหนึ่งส่วนหนึ่ง
แม่แยกแม่สอด จะได้ถ่ายภาพ ต่อไปงานใช่ไหม
ขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วผมจะดูว่ารูมันตรงกันเนี่ยแล้วเขาเจาะรู
ใช่ค่ะได้ เดี๋ยวแม่ เอาขึ้นไปอีกค่ะ
หงายกับคว่ำ
ฟั่มให้มันมีช่องไง
แล้ว
ไม่เข้าไม่เข้า นายเสียงดังอ่ะแม่ก็เลยกดไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น พอนายแซวตกใจเลย
เพราะเกิดทำสองคนนี่เป็นเดือนเลยมันจะได้
แล้วก็
ตึ๊กตึ๊กมีความสุข
คือนั่นแหละ
ต่อไปคว่ำครับคว่ำครับ คว่ำครับนาย
ฟั่ม
มีสองอย่าง
นี่มันต้องสอด
อย่างนั้นครับ
สลับกัน
ถ้ามือ ยกอยู่ในระดับที่มันระดับมันได้
เดี๋ยว
ที่หน่อยนะคะนาย
มันก็ต้องสอดใกล้ๆอีก
คือเราแม่ต้องยกไม้ให้มันเสมอผมไม่ได้แล้ว
ไม่แต่คนชำนาญก็แป๊บเดียว
คนที่นั่นคือวันหนึ่งได้สองผืนครับคนที่ผลิต ขอให้มี
ยืด
อันนี้มันเป็นเชือกฟาง
เป่าไม่ได้แม่เป่าไม่ได้เป่าเองสิ
กว่าจะได้ผืนเยอะมันนะ หลายขั้นตอน
ใช้เวลา
อันนี้โป
เชือกฟางมันเอามาปั่นเป็นเส้นเล็กเชือกฟางเอาปอปลานี่
รู้แล้วรู้อ่ะ
เล่าที่มาที่ไปของโครงการนี้ค่ะ
โครงการนี้นะคะเป็นโครงการอพสทนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะได้รับงบประมาณมาในการพัฒนานะคะอนุรักษ์พันธุ์พืชนะคะเราคิดว่าการอนุรักษ์อย่างเดียวเนี่ยค่ะไม่เพียงพอนะคะแต่เราต้องสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นด้วย การอนุรักษ์จะเกิดขึ้นได้ดีต่อเมื่อมันมีรายได้เกิดขึ้นนะคะเราต้องการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยพันธุ์ตะนาวศรีนะคะซึ่งเป็นกล้วยน้ำว้านะคะซึ่งมีอยู่มากในพื้นที่ลักษณะเด่นของกล้วยน้ำว้าพันธุ์นี้ก็คือมีรสชาติอร่อยนะคะต้นใหญ่นะคะใบหนานะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ ใช้วัตถุดิบที่หาได้ในชุมชนที่มีอยู่มากเนี่ยค่ะมาแปรรูปนะคะโดยตัวผลเนี่ยมันขายได้อยู่แล้วแต่ตัวที่เหลือทิ้งก็คือตัวต้นมันนี่แหละค่ะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวไส้แกนของตัวกล้วยเนี่ยค่ะเขาก็เอาไปแปรรูปไปเป็นน้ำยา
หยกกล้วย
น้ำยาหยกกล้วยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะเราก็เหลือทิ้งตรงกาบนะคะอันนี้นะคะเราก็เอากาบของกล้วยเนี่ยค่ะมาทำเป็นเส้นค่ะโดยได้รับวิทยากรนะคะก็คือพี่พรนะคะมาสอนการทอนะคะแล้วก็พี่หนิงนะคะมาเรื่องของเคมีสิ่งทอนะคะในการที่จะทำให้มันขึ้นรานะคะ อันนี้ก็คือกาบกล้วยพันธุ์ตะนาวศรีของเรานะคะ ซึ่งเป็นกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่มีอยู่มากนะคะ ทนแล้งด้วยนะคะ อันนี้นะคะ มากรีดนะคะ แล้วก็ทำเป็นเส้นนะคะ แล้วก็เอาไปตากให้แห้งค่ะนะคะ ตากให้แห้งแล้วก็จะได้ออกมาเป็นเส้นลักษณะแบบนี้ค่ะ <laughs> ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ซึ่งเส้นของ เส้นกล้วยนะคะ ก็จะมีลักษณะสีขาวนะคะ แล้วก็มีลวดลายตามธรรมชาตินะคะ มีเป็นสีนะคะ สีม่วงๆแดงๆนะคะ เมื่อทอแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีลวดลายตามธรรมชาติที่มีความสวยงาม นะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยก็ได้ใช้ดอกทองกวาวค่ะ ในการย้อมนะคะ ดอกทองกวาวเนี่ยก็จะได้เป็นสีเหลืองนะคะนะแล้วก็ยังคงมีกลิ่นนะคะ ยังคงมีกลิ่นหอมของกล้วยอยู่นะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ เราก็มีการย้อมโดยการใช้ ใบไผ่ตรงใช่ไหมคะพี่มาตากให้แห้งนะคะ ปั่นนะคะแต่เนื่องจากว่าเราต้องการให้สีเนี่ยมันเด่นชัด เราก็ใส่สีเคมีบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีเขียวค่ะ แล้วเราก็ทำการขึ้นรูปค่ะนะคะ เป็นแผ่นขนาดใหญ่พี่พรคะอันนี้แผ่นขนาดเท่าไหร่นะคะ
กว้าง50ยาว2เมตรค่ะ
อันนี้กว้าง 50 ยาว 2 เมตรนะอันนี้เราตัดไปแล้วนะคะ อันนี้เราตัดไปบางส่วนแล้วนะคะเราก็แผ่นเสื่อทออันนี้เนี่ยนะคะ จะมีลักษณะเด่นก็คือมีความหนาแต่นิ่มค่ะ หนาแต่นิ่มนะคะ แล้วก็ มีกลิ่นหอมนะคะ ดังนั้นเวลานอนลงไปเนี่ยก็จะได้กลิ่นของกาบกล้วยนะคะ เหมือนกล้วยตากอะค่ะ เหมือนกล้วยน้ำว้าที่ตากนะคะ
มันสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
อันนี้เนี่ยเราสามารถเอามาทำแปรรูปนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ ตัดเป็นแผ่นกระเป๋าแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ข้างในเนี่ยเราบุด้วย
ผ้า
ผ้าฝ้ายเนาะแล้วก็ฟองน้ำนะคะ
ฝ้าย
มีการเย็บนะคะ เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ เป็นที่ใส่ช้อนส้อมนะคะ เป็นที่จานรองแก้ว เป็นจานรองนะคะ แล้วก็จานรองแก้วค่ะ โดยเราขายในราคา 700 บาทค่ะ ใน 1 เซตเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยจานรอง 2 ใบค่ะนะคะ แล้วก็ที่รองแก้ว 2 อันนะคะ ที่ใส่ช้อนส้อม 1 ชุดนะคะ ทั้งหมด 700 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ มีความทนทานนะคะ ไม่ต้องกลัวขึ้นราด้วยค่ะนะเราขายใบละ 1,000 บาทค่ะนะคะ ถูกเลยแหละ เพราะว่า 1 วันเนี่ยกว่าจะทอได้นะคะ ก็ใช้เวลานะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นขนาดเล็กแบบนี้อยู่ในขนาด 500 ถึง 700 บาทนะคะค่ะ
ช่องทางการตลาดล่ะคะตอนนี้
ช่องทางการตลาดตอนนี้เราก็จะขายผ่านทาง Facebook แล้วก็ Shopee Lazada ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีการวางขายตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆค่ะ และสามารถติดต่อโดยตรงกับกลุ่มได้เลยค่ะ
วันนี้กลุ่มที่มาเนี่ยเป็นกลุ่มอะไรครับ
กลุ่มบ้านไร่อบมายันและก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์จากใบสับปะรดด้วยค่ะหมายถึงว่าวิสาหกิจนี่คือเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มอะค่ะว่าผลิตภัณฑ์จากใบสับปะรดแต่ว่าถ้าเป็น OTOP นี่ก็คือบ้านไร่อบมายันค่ะมาในนามสองกลุ่มนี้ค่ะ
มีสถานที่ติดต่อไหมเผื่อมีคนมาศึกษาดูงานแล้วก็ติดต่อ
สามารถมาดูงานได้ที่โรงเรียนนี้
มาที่โรงเรียนได้เลยค่ะเพราะว่า ทางกลุ่มอะค่ะมีห้องโชว์ผลิตภัณฑ์อยู่ในโรงเรียนค่ะเพราะว่าทำไมกลุ่มถึงได้มาโชว์ผลิตภัณฑ์ที่โรงเรียนเพราะว่าทางโรงเรียนทางท่านผอ.นะคะนำ ความรู้ภูมิปัญญาตรงนี้ค่ะมาเป
ด้านการทอ็
นหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านร่องเจริญด้วยอะค่ะซึ่งในแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็คุณครูเขาจะมีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นป.6 เลยนะคะว่าแต่ละระดับชั้นเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างในหลักสูตรตรงนี้ค่ะป.1
ค่ะ
ป.2 ป.3 ก็ไล่ไปทุกชั้นเลยนะคะว่าแต่ละชั้นเขาทำอะไรได้บ้างในการทำเส้นใบสับปะรดนะคะแต่ทีนี้โครงการตรงนี้มาเพื่อที่จะมาผสมผสานกันในงานที่เรามีอยู่แล้วเพื่อให้เกิดงานได้หลากหลาย
ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือว่า เรื่องของการทอด้วยเส้นใยกาบกล้วยค่ะในพื้นที่เนี่ยไม่มีการทำมาก่อนค่ะนะคะเราก็เลยมาส่งเสริมเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยเหลือทิ้งอยู่มากในชุมชนค่ะ
เล่าถึงหลักสูตรการทอเสื่อของโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม สวัสดีครับผมสุรพลอบมายันผู้อำนวยการโรงเรียนวัดร่องเจริญนะครับ ความเป็นมาเป็นไปของโรงเรียนวัดร่องเจริญได้ทำหลักสูตรที่เป็นความต้องการของท้องถิ่นแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นอยู่แล้วเพราะท้องถิ่นตรงนี้ปลูกสับปะรดเป็นส่วนใหญ่เราจึงมีหลักสูตรท้องถิ่นการทอเสื่อด้วยใบสับปะรดขึ้นซึ่งมีตั้งแต่ระดับช่วงชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นป.6 นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่เป็นแพ็กเกจ มีช่วงชั้นอนุบาล1เล่มแล้วก็ป.1 ถึงป.3 1 เล่มป.4 ถึงป.6 อีก1เล่มอนุบาลจะเป็นเพียงแต่นำใบสับปะรดมากรีดเสร็จแล้วก็เอามาพันเป็นรูปต่างๆที่เด็กต้องการที่อยากจะทำเรียนในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่เรียนส่วนป.1 ถึงป.3 ก็จะเป็นการถักด้วยใบสับปะรดถักเปียถักอะไรที่เด็กชอบถักกันนะครับนั่นคือหลักสูตรของป.1 ถึงป.3 ป.4 ถึงป.6 ค่อยเป็นหลักสูตรการทอเสื่อแล้วมาตัดเป็นกระเป๋าทอเสื่อเสร็จแล้วก็มาเป็นกระเป๋ามาเป็นที่รองแก้วรองจานแล้วก็ที่ใส่ช้อนเหมือนกันแต่หลักสูตรที่เป็นของโรงเรียนเราก็สามารถขยายผลหา network หรือหาเครือข่ายมาสู่การ ทอเสื่อด้วยใบใยใบกล้วยนะด้วยใบกล้วยด้วยต้นกล้วย ซึ่งเกิดเป็นของภูมิปัญญาท้องถิ่นคนเดียวกัน แต่ภูมิปัญญาท้องถิ่นคนนี้ก็จะมาขยายผลให้กับโรงเรียนในการที่จะทำหลักสูตร จากการทอเสื่อด้วยต้นกล้วยเหมือนกับที่ท่านได้ชมในวันนี้นะครับ ก็จะมีชุดของกระเป๋า ชุดของการรองจานรองแก้ว รองจานแล้วก็ใส่ช้อนตามลำดับนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องการให้เด็กได้รักถิ่นของตนเองนะครับ เพื่อให้อาชีพตรงนี้อยู่กับท้องถิ่น หลังจากที่ป่าชาวบ้านหรือว่าป่าชาวบ้านหายไปแล้ว แต่หลักสูตรจะอยู่ในโรงเรียนตลอด อยู่กับเด็กตลอด เด็กก็ได้เรียนรู้นะครับ เรียนในสิ่งที่ชอบ ชอบในสิ่งที่เรียนครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านครับ คนอยากจะมาศึกษาดูงานหรือว่าติดต่อเนี่ยติดต่อในทางไหนได้บ้าง
ติดต่อที่ใน Facebook ก็มีนะครับ Facebook ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านร่องเจริญนะครับ หรือติดต่อโดยตรงที่ ผู้ในการนะครับเบอร์ผมเอง 085 772 9234 นะครับ ก็สามารถที่จะให้ความรู้ทางด้านการทอเสื่อ เราต้องการที่จะเผยแพร่ความรู้ในการทอเสื่อ ซึ่งสามารถทอถ้าเป็นเส้นใยต่างๆ สามารถทอได้เลย และไม่ต้องไปเสียงบประมาณมากครับ เหมือนกับที่ต้องไปตีเส้นใยให้ได้เครื่องตีเส้นใยก็หลายบาทหลายตังค์แต่นี่เรามากรีดเป็นเส้นแล้วก็ทอได้เลยครับแปลเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างแล้วแต่คนที่จะชอบแบบไหนนะครับ ก็เป็นทำในสิ่งที่ง่าย ๆครับ ครับ
ว่าแล้วบอกไม่อยากเป็นข่าวก็
นี่